วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
พูดทุกครั้งก็เป็นปัญหาทุกทีเลยครับสำหรับทักษิณชินวัตรและยิ่งพูดก็ยิ่งเปิดเผยเห็นตัวตนว่าเป็นคนเช่นไรอย่างล่าสุดเดินทางไป LA นัดคนเสื้อแดงว่าจะไปพูดแต่ปรากฏว่าเมื่อมีประชาชนคนไทยที่ไม่พอใจไปชุมนุมประท้วงอยู่ก็ไม่โผล่หน้าไปทั้งที่ไม่ได้มีการปิดถนนหรือมีการปิดเส้นทางแต่อย่างใดสามารถเดินเข้าออกร้านได้อย่างสบายในระหว่างนั้นก็ไปให้สัมภาษณ์สื่อไทยที่อยู่ใน LA ยืนยันว่าตนเองเป็นนักโทษทางการเมืองไม่ใช่นักโทษคดีอาญาเพราะศาลที่ตัดสินตัวเองนั้นเป็นศาลเดียวซึ่งโดยข้อเท็จจริงก็คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมืองซึ่งเป็นศาลที่มีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 และก็เป็นศาลที่ใช้ตัดสินบังคับนักโทษนักการเมืองให้เข้าคุกมาหลายกรณีแต่เมื่อมาถึงกรณีของตัวเองทักษิณชินวัตรก็บิดเบือนเสียอย่างที่เป็นข่าวนี้แหละครับสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมรายงาน